สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว โลชั่นเต้าหู้ ที่เขาบอกว่าดีนักดีหนา เอ่อ ตัวนี้จะเป็นโลชั่นขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ อันนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็คือเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย สกัดจากเต้าหู้ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวใส เนียนนุ่ม แล้วก็ดูแลผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยกำจัด เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกไป แล้วก็ให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เขา confirm มาว่าเห็นผลภายใน เจ็ด วันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันเลยว่าจะเป็นยังไง อันนี้จะอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จทาไปเลย มันแกะฝาไม่ได้มัน มัน มันจะเนื้อไม่เหนอะเท่ากับ บี บี นะ คือปกติทั่วไป คือแบบ ทาไปรู้สึกแบบน้ำผิวมีน้ำอะ แบบโอเค ผิว ผิวก็หอมด้วย อืม มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่ามันเป็นโลชั่นบำรุงผิวให้แบบดูขาวขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็แบบเติม เติมความมีชีวิตชีวา รู้สึกว่ามันฮิตมาก และมีคนหลายคนแบบเรียกร้องอยากได้ก็เลยเอามาขายนะคะ ก็คือจำหน่ายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสนใจก็ไลน์กันมาเลย บ๊ายบายค่ะ